เหตุเสื่อมและเหตุเจริญแห่งทรัพย์เหตุเสื่อมแห่งทรัพย์สี่ประการพยัคปัจชะปากทางแห่งความเสื่อมสี่ประการของพภกทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้มีอยู่คือ 1. ความเป็นนักเลงหญิง 2. นักเลงสุรา 3. นักเลงการพนัน 4. มีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวซามพยัคปัจชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสีทางทางน้ำออกสีทางของบึงใหญ่มีอยู่บุรุษปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นเสียและเปิดทางน้ำออกเหล่านั้นด้วยทั้งฝนก็ไม่ตกลงมาตามที่ควรพยักปัตชะเมื่อเป็นอย่างนั้นความเหือดแห้งเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้นความเต็มเปี่ยมไม่มีทางที่จะหวังได้นี้ฉันใดพยคปัตชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้นสำหรับโภกทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้ที่มีปากทางแห่งความเสื่อมสีประการคือความเป็นนักเลงหญิงเป็นนักเลงสุราเป็นนักเลงการพนันและมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวซามเหตุเจริญแห่งทรัพสี่ประการพยัคฆปัชชะปากทางแห่งความเจริญสี่ประการ ของพกทศัพท์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้มีอยู่คือ 1. ความไม่เป็นนักเลงหญิง 2. ไม่เป็นนักเลงสุรา 3. ไม่เป็นนักเลงการพนัน 4. มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงามพยัคฆปัะชะเปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทางทางน้ำออกสีทางของบึงใหญ่บุรุษเปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นด้วย และปิดทางน้ำออกเหล่านั้นเสียทั้งฝนก็ตกลงมาตามที่ควรด้วยพยัคฆปัชชะเมื่อเป็นอย่างนั้นความเต็มเปี่ยมเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้นความเหือดแห้งเป็นอันไม่ต้องหวังนี้ฉันใดพยัคฆปัชชะผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้นสำหรับโพคะที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้ที่มีปากทางแห่งความเจริญสี่ประการ คือความไม่เป็นนักเลงหญิงไม่เป็นนักเลงสุราไม่เป็นนักเลงการพนันและมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงามพยัคฆปัจชะทำทั้งสี่ประการเหล่านี้แลเป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกุลบุตรในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบัน